ไปดีให้หมด
ฮัลโหลต่อ
เฮ้ยพวกมึงอย่างเงียบกันสิ
ได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
โอเคโอเคโอเค กดเลยนะ
กดอะไรกดอะไร
ทำไมกูยังไม่ได้ยินเสียงอังกฤษวะ
มึงได้ยินใส่กูปะเนี่ยเอ้าอ๋อไอ้กิจนั่นน่ะนะ
ไม่ เออเออเออ
ไอ้ขีด
แม่งชักว่าวมั้งไอ้เหี้ยทำลายหลักฐานอยู่ ใครไม่กดไว้กูไม่
Opponent's turn to ban.
ไอ้เหี้ยเกือบเกือบโดนเกือบโดนใส่
กูไม่กดอะกูเอง
แครี่ว่ะไอ้เหี้ย
ร้ายอ่ะ
เกือบ
เปิดโจทย์ไอ้เหี้ย แบนแบนอะไรแบนอะไรแบนแบนอันนี้ปะ
มึงแบนไอ้นี่เดียวปะ อ่าอ่าอ่า
แบนติ๊บเลยแบนติ๊บเลยเออเออแบนไปเลยไอ้เหี้ย ทำไมอลัมแม่งแบนอลัมทำเหี้ยวะ โอ้ตัวมันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย